นับตั้งแต่เปิดจูนจิตมานะครับ แล้วก็เพจยกจิตยกใจยกชีวิต ตอนนี้ก็ผ่านเวลามาเข้าสู่ปีที่ 4 เลยนะครับ ลองนึกเทียบกันดูนะครับว่าบางคนใช้เวลามา 40-50 ปีกับชีวิตนะครับ ดูเหมือนว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ เรามีความปรารถนาอันแรงกล้า แต่มันเหมือนเล่นเกมบันไดงูครับ ใครที่เคยเล่นเกมบันไดงูก็คงรู้ว่าชีวิตมันขึ้นอยู่กับการทอยลูกเต๋านะฮะ ปุ๊บทอยลูกเต๋ามันจะออกเท่าไหร่ มันกำหนดลำบากมากๆ แต่นั่นนะคือเกม แล้วมันเดินไปปุ๊บอ้าวเจอหางงูเจอปากงูก็ร่วงลงมาที่เดิม ชีวิตถ้ามันไม่รู้วิธีการจูนนิ่ง วิธีการที่เราจะก้าวกระโดดไปสู่ชีวิตใหม่ครับ มันก็มี pattern ที่ต้องใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำๆแล้วก็จนถึงวันสิ้นสุดของชีวิต ในวันที่เราสิ้นอายุขัยนะ วิญญาณออกจากร่าง มันจะได้รูปแบบพลังงานรูปแบบหนึ่ง ที่เราใช้ชีวิตในรูปแบบนั้นมาซ้ำๆไอ้พลังงานรูปแบบนั้นนะที่เราเรียกว่าวิญญาณนะมันจะขึ้นความถี่ และขึ้นความถี่นะมันก็จะไปเกิดการจับคู่ในจักรวาล ก็เกิดภพชาติใหม่ให้เราไปเกิด และเป็นแนวคิดที่เรียนรู้กันมาเป็นพันๆปีนะครับ แต่ตอนนี้วิทยาศาสตร์ทางจิตก้าวล้ำมากนะครับ ฝรั่งเขาก็มีคำว่า quantum jump คำนี้ผมได้ยินตั้งแต่ครั้งแรกๆ ตอนที่เข้ามาเรียนรู้ฝึกเรื่องการจูนจิตนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นคุณเวอร์โกแมนพูดถึงเรื่อง quantum jump แต่ผมไม่เครดิตหรอกครับ ควอนตัมมันย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยหนัง X-Men ก็ยังไม่ได้รับการแพร่หลายเนาะ มันก็เป็นอะไรที่มันดูห่างไกลออกมา แต่ตั้งแต่ เรื่อง The Matrix ออกมา เรื่อง Lucy แล้วก็มาถึงเรื่องของ Marvel เรื่องของควอนตัมเนี่ยมันได้รับการพัฒนาการรับรู้ของมนุษย์มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงยุคนี้ผมรู้สึกว่าจากเรื่องเล่าทางนิยายมาสู่เรื่องเล่าทางวิทยาศาสตร์ วันนี้มนุษย์ได้ค้นพบวิธีการที่จะนำตัวเองไปสู่วิธีการ quantum jump แล้วนะครับ มันก็คงไม่ได้เหมือนในหนังสักทีเดียวนะครับว่าเราก้าวกระโดดไปในมิตินี้บ้านช่องความสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าพูดถึงมิติในวิทยาศาสตร์ทางจิต แล้วก็การฝึกฝนผ่านการจูน มาตอนนี้จะเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันน่าตื่นเต้นมากที่มี ลูกศิษย์มีนักเรียนได้รับผล และสามารถพัฒนาจากการจูนนิ่งไปสู่การ ก้าวกระโดดของชีวิตที่เรียกว่า quantum jump ก็คือจิตสำนึกมันเปลี่ยนครับ เปลี่ยนการตีความเปลี่ยนการรับรู้เอาง่ายๆ เราเคยรู้สึกว่าเรายากจน ความยากจนมันหายไป มันมีความรู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งซึ่งเป็นฐานนี่แหละมันจะนำไปสู่โลกกายภาพที่เราได้รับเงินทองมากขึ้น บางคนกล้าเผชิญหน้ากับบุคคลที่เคยทำร้ายจิตใจ เคยเกลียดเคยโกรธแต่ความรู้สึกเกลียดโกรธนั้นมันหายไป มันเป็นความรู้สึก เข้าใจอะเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ และเข้าใจในสิ่งที่เขาเลือก แต่วันนี้เราก็เลือกใหม่เช่นกันเลือกที่จะ ไม่โกรธเลือกที่จะให้อภัย ตอนที่เราเลือกที่จะให้อภัยนั่นแหละครับสำคัญทำไมตอนที่เราก้าวกระโดดนะครับ การจูนเหมือนการสร้างสะพานเชื่อมไปยังชีวิตที่เราต้องการ ส่วนการกระโดดหรือว่า quantum jump นะเมื่อสะพานมันสร้าง อย่างสมบูรณ์แล้วแข็งแกร่งแล้ว เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายชีวิตของเรา ก้าวกระโดดผ่านสะพานนั้นนะไปสู่มิติใหม่ความรู้สึกนะครับ ตอนนี้มีนักเรียนหลายคนที่ได้ผ่านการเรียนในคอร์ส ผ่านการจูนส่วนตัวทั้งกับโค้ชตุ๊กตากับผมเนี่ยเราเห็นผลลัพธ์ เราอ่านผลลัพธ์กันแทบไม่ทัน ผลลัพธ์ที่วันนี้มันมาไกลเกินกว่าที่คิดว่ามันจะเร็วได้ในยุคนี้ แต่มันก็เป็นจริงแล้วนะครับ ก็คือ หลายคนเข้าสู่มิติ quantum jump เรียบร้อยแล้วครับถ้าที่สนใจแนวทางนี้ก็สอบถามไปที่ Line@ โค้ชตุ๊กตา มาร่วมฝึก ร่วมจูน ร่วม quantum jump กับเรานะครับ